ตอนนั้นไม่เท่าไรหรอกตอนที่คุณโดนถุยนี่แหละไอ้ดำนี่แหละ
อืม กี่ตัวแล้วอาทิตย์ ตัวเดียว เอาเอาสู้ๆ ญาติดูปลา โอ้ โอ้โห กำไม่มิดนะคะ ไม่กล้าแกะด้วย อยากเห็น <laughs> เอาเอากอขึ้นมาก่อนก็ได้นะ อืม อืม อันนี้สองตัว กับงาน ตกช่อนกับก้อนดินฟิชชิ่ง ไม่เห็นอ่ะ อุ้ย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  โอเค ตัว เกือบสองโลเนาะ โอ้ นี่หน้าผู้ตกได้ โอเคขอบคุณค่ะ จากไหนกันคะนี่ โอ้ ถ้ามีโอกาสเชิญอีกเนาะ เย็น ใจเย็นค่ะ
ไม่นั่นแหละใจเย็นป๋าใจเย็น
เฮ้ยมันแถกลง
เออช้อนให้ป๋าให้หน่อย ช้อนปลานะไม่ช้อนปลาแกหลุดนะ
<laughs> ใจเย็นค่ะ
เอาแย่ลงก่อน
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว ใหญ่อีกแล้ว
ป๋ายกหัวขึ้นก่อนป๋าเออเห็นหัวแล้ว
โอ้
เข้าแล้ว
โห
นั่นละ
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก น่ารักมากเลยโอ้โห
ปวดปุกเลย
อุ้ย
เอาวิทย์ปื้มหน่อยแม่ โอ้ยยกขาดนะ
นี่มาจากไหนคะนี่ ปลาจีนโอเคเดี๋ยวนะ
ดิ้นกระสอบไปดิ้น ไอ้ดีดิ้น
<laughs> อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวก็จับ
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
จับสาย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วอุ้ย
นี่แหละนี่มันขุดนั่นแหละ
<laughs> อืมได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะยินดีด้วย โอเคโอ้
ผมตักปลาเนี่ยมาเนี่ย
อ้วนอากอ่ะ หืม
รถรถยังไงไม่รู้
หืม เหยื่ออะไรคะนี่ กระดี โอ้โห ตรงนี้เป็นไงมั่ง ยังเงียบอยู่ แต่ตัวตรงนี้เขากัดอยู่นะ
ถึงว่าอยู่เห็นกระโดดตัวปิวเลย
สู้ๆ
ได้ป่ะ
เอา <laughs> โธ่ เตรียมแล้วว่า ของใคร ไหนไหนไหนดูมั่งดูมั่ง ดูมั่งดูมั่งโอ้ยนี่เล็กน้อย
มีมีมีตัวเล็กลงท้าย
ตาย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 
ไซกู้อยู่นู่น
เลย
แหมนู่นกดวิดีโอตั้งแต่นู่น
เออ
โอ้โหไปเอาสาย
แหมไอเราก็รีบเลย ไหนลูกพี่ไหนดูมั่งสิ
โอ้ย ปลาเล็กครับปลาเล็กอันนี้
อุ้ยเล็กเล็ก
ค่ะ นี่นี่บอกตรงนะ
ปลาทูปลาทูนี่ปลาทู
น่ะ
สามสามต่อหนึ่งสองสอง คิดได้ไงเนี่ย
ผมลุมเขาอยู่แล้วตอนนี้
นั่งอยู่นี่ละ แถวนี้หอยเยอะให้มันงมไป ไปว่าไว้ดิ ไปไปไปมา ไปตรงนู้นไป
เป็นไง เอออีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ตรงนี้หอยมันเยอะให้มันงมไปคนเดียวอ่ะ ไปไปนั่ง